การบริหารทรัพย์ส่วนกลางร่วมระหว่างหลายหมู่บ้าน Inter-Village Common Property ประเด็นน่าสนใจ หมู่บ้านเฟส 1 2 และ 3 ของคุณใช้สโมสร สระว่ายน้ำ และถนนทางเข้าหลักร่วมกัน แล้วจะแบ่งค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาอย่างไร หากนิติบุคคลหนึ่งอยากปรับปรุง แต่อีกนิติบุคคลไม่เห็นด้วย จะจัดการข้อพิพาทนี้อย่างไร สวัสดีครับ ผมที่ปรึกษากฎหมายจาก Nine Step Consultant ครับ โครงการบ้านจัดสรรขนาดใหญ่ที่มีหลายเฟส มักจะมาพร้อมกับสโมสร สระว่ายน้ำ หรือถนนทางเข้าหลักที่ใช้ร่วมกัน ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญ แต่เคยสงสัยไหมครับว่า หากนิติบุคคล เฟส 1 อยากปรับปรุง แต่เฟส 2 ไม่เห็นด้วย จะจัดการอย่างไร แล้วค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษามหาศาลในแต่ละปี จะแบ่งความรับผิดชอบกันแบบไหนถึงจะยุติธรรม ปัญหาเหล่านี้ซับซ้อนกว่าที่คิด และวันนี้ Nine Step Consultant จะมาให้แนวทางที่ชัดเจนกับคุณครับ การมีทรัพย์ส่วนกลางขนาดใหญ่ร่วมกัน คือความสำเร็จของโครงการ แต่ก็เป็นความท้าทายในการบริหารจัดการเช่นกันครับ เพราะแต่ละนิติบุคคลต่างก็มีอิสระในการบริหาร มีคณะกรรมการ และมีงบประมาณของตัวเอง เมื่อไม่มีกติกาที่ชัดเจน ปัญหาที่ Nine Step เราพบบ่อยครั้งคือ 1. ความขัดแย้งเรื่องค่าใช้จ่าย หมู่บ้านที่มีจำนวนบ้านน้อยกว่า อาจจะรู้สึกว่าไม่ยุติธรรม ที่ต้องจ่ายเท่ากับหมู่บ้านที่มีบ้านเยอะกว่า 2. มาตรฐานการดูแลที่ไม่เท่ากันทำให้ทรัพย์สินส่วนกลางเสื่อมโทรม เพราะไม่มีใครเป็นเจ้าภาพหลัก 3. ภาวะชะงักงานทางการตัดสินใจ การปรับปรุงใหญ่ ๆ ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะไม่สามารถหาข้อยุติร่วมกันได้ สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างความขัดแย้งเท่านั้น แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อมูลค่าทรัพย์สินของลูกบ้านทุกคนครับ ที่ Nine Step Consultant เราเชื่อว่าทุกปัญหาที่ซับซ้อนต้องแก้ไขด้วยรากฐานที่มั่นคงครับ ขั้นตอนแรกและสำคัญที่สุด คือการจัดทำข้อตกลงระหว่างนิติบุคคล Inter-Village Agreement ที่เป็นลายลักษณ์อักษร ข้อตกลงนี้ไม่ใช่แค่กระดาษ แต่เป็นธรรมนูญที่ทุกฝ่ายต้องยึดถือ โดยต้องมีเนื้อหาที่ชัดเจนและครอบคลุม อย่างน้อยใน 4 ประเด็นหลัก 1. การระบุทรัพย์สินร่วม กำหนดขอบเขตให้ชัดเจนว่ามีอะไรบ้าง 2. สูตรการแบ่งค่าใช้จ่าย Cost Sharing Formula ต้องระบุให้ชัดเจนเช่น แบ่งตามจำนวนยูนิต ตามขนาดที่ดิน หรือตามสูตรที่ตกลงร่วมกัน 3. มาตรฐานการดูแล SLA เช่น สระว่ายน้ำต้องมีค่าคลอรีนมาตรฐานเท่าไหร่ พนักงานรักษาความปลอดภัยต้องมีกี่นาย 4. กระบวนการอนุมัติ งบประมาณเล็กน้อยอนุมัติอย่างไร งบประมาณก้อนใหญ่อนุมัติอย่างไร เมื่อมีธรรมนูญแล้วก็ต้องมีกลไกในการขับเคลื่อนครับ ขั้นตอนที่ 2 คือการจัดตั้งคณะกรรมการร่วม Joint Committee ซึ่งประกอบด้วยตัวแทนจากคณะกรรมการของแต่ละนิติบุคคล อำนาจและหน้าที่ของคณะกรรมการร่วมนี้ จะต้องถูกกำหนดไว้ในข้อตกลงที่ทำขึ้นในขั้นตอนแรก โดยหน้าที่หลักคือ บริหารจัดการตามข้อตกลง ดูแลให้ทุกอย่างเป็นไปตามกติกาที่วางไว้ จัดทำและควบคุมงบประมาณร่วม เสนอแผนงบประมาณประจำปี ให้แต่ละนิติบุคคลอนุมัติ เป็นศูนย์กลางในการตัดสินใจ หาข้อยุติในประเด็นต่างๆ ที่เกิดขึ้น คณะกรรมการร่วมนี้จะทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพที่ชัดเจนทำให้การบริหารจัดการทรัพย์สินร่วม เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและโปร่งใสครับ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง ข้อพิพาทอาจเกิดขึ้นได้เสมอ ดังนั้นในข้อตกลง ควรระบุแนวทางการระงับข้อพิพาทไว้ล่วงหน้าด้วยเช่น กำหนดให้มีการเจรจา การไกล่เกลี่ยโดยคนกลาง หรือใช้สิทธิทางศาลเป็นลำดับสุดท้าย การวางระบบทั้งหมดนี้ตั้งแต่แรก คือหัวใจของการป้องกันปัญหาครับ การมีข้อตกลงที่รัดกุม และกลไกที่ชัดเจน จะช่วยลดความขัดแย้ง ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในระยะยาวได้อย่างมหาศาล ที่ Nine Step Consultant เรามีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์โดยตรง ในการให้คำปรึกษา ร่างและเจรจาข้อตกลงบริหารทรัพย์สินร่วมเหล่านี้ เพื่อสร้างสันติสุขและรักษาคุณค่าโครงการของท่าน หากคณะกรรมการของท่านกำลังเผชิญกับความท้าทายนี้ หรือต้องการวางรากฐานที่ถูกต้องตั้งแต่วันนี้ ปรึกษาเรา Nine Step Consultant ครับ หากมีคำถามเพิ่มเติม ติดต่อเราได้ทันทีตามข้อมูลบนหน้าจอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ หากมีคำถามเพิ่มเติม ติดต่อเราได้ทันทีตามข้อมูลบนหน้าจอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ